หมดคือกัน
หมดงามคือกันนั่นแหละ
เออโอ้มันยังสาดมันยังคือเอาไปอันนี้สิไปใช้เห็นยังอันนี้
เสา
โอ้โดยบ้ารักบักใหญ่เนาะ ไม่อันนี้พี่น้องเนาะ
เสาของเฮ็ดลักหัวเนาะ
ยังยังเป็นๆอยู่ได้นี่ ยังไม่ได้แม่นว่าไม่ตายเพิ่นเด้อ บ่ใช่อันพอน้องมีเพิ่นตัดเอาไม้อันนี้เนาะ อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของตุสิทธิ์ที่หักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเบิดสุหมองสุบอน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวและอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ ยามแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้พบบ่ได้พ้อกับตุสิทธิ์เกือบเบิดมื้อเนาะว่าตุสิทธิ์ติดภารกิจอันหนึงที่กำลัง หากไปเฮ็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อ่าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นเสื้อไผ่เดี๋ยวสิมีคลิปบอกเนาะเสื้อไผ่หยังพี่น้องโอเคพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ตุชิตได้อยู่อ่าทาง อ่าเฮือนน้องมีเนาะหรือว่าบอลน้องมีอ่าขออาศัยเพิ่นอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ตุชิตมากับทีมงานปันสุขเนาะมีตุเดน แล้วก็น้องตุบี้ส่วนตุคำเพิ่นติดภารกิจเนาะ ตุชิตได้อ่า เอารถรถพอรถแม่เนาะยืมเพิ่นมาก็คือว่า ตอนนี้กำลังสิพาเพิ่นขนไม้ ง่าย เพิ่นไปอ่า บ้านโพนสิมเนาะเอาเอาไม้ไปป้าไว้ก่อนแบบสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้เพิ่นนะนะพี่น้องเนาะเฮ็ดตูบก่อน อ่าบ่อนมีบ่อนที่พักที่อยู่อาศัยเนาะ อ่าครับตุสิทธิ์ก็ได้รับภารกิจจากอ่า ไอ้ฮักเนาะพี่น้องเนาะอยู่แลอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ อ่าอยู่อเมริกาพุ่นแหละเนาะเพิ่นมอบหมายให้และอีกอย่างเฮาก็อยากซอยเหลือนำเนาะเฮากับอีตนสงสารน้องมีและก็ครอบครัวเพิ่นนำเฮาอยากซอยให้เพิ่นอ่าได้อ่ามีดินมีเฮือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเคจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้น้องมีและครอบครัวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้เพิ่นอ่ามีเฮือนมีซานอยู่เนาะเป็นกำลังใจซอยแน่พี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องก็แล้วกดแชร์เบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ อ่าผู้ใดอยากซอยเหลือน้องมีมาว่าเป็นอาหารการกินวัตถุเงินคำสิ่งของมาอย่างต่างๆก็ติดต่อหาตุชิตได้เดี๋ยวตุชิตจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องไอ้เนาะและตุชิตก็ ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายหักของตุชิตอีกเทื่อหนึงขอให้บุญกุศลที่ตุชิตได้ซอยเหลือคนยากคนจนและอ้ายเพิ่นอ่าได้ส่งอ่าเงินส่งคำมาให้ซอยเหลือคนยากคนจนขอให้บุญกุศลไปค้ำ จุนค้ำสู้เพิ่นเนาะขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเพิ่นขอให้อ้ายเพิ่นได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องป้าไปพบไปพ้อกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะกำลังขนไม้ขึ้นรถพี่น้องเลย โอเคพี่น้องไป สิทธิ์พาไป รับชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย
งาม หมดได้หมดงามหมดงามบ่
อืม อ๋อสบายดีเด้อแม่น้องหมีเด้อ น้องหมีบ่อยู่บ่
งาม
อืมสบายแท้หลานเพิ่นเนาะโอ้ นอนเบิ่งนอนเบิ่งผู้เฒ่าเอาไม้ขึ้น นี่พี่น้องกำลังบุกกันเลยพี่ทั้งพี่
เจ็บเลย
อ๋อตุเด่นพี่ลึกแท้อันนี้สบายดีเด้อ อ๋อตุเด่นเอาลำใหญ่อะไรสบายดี น้องตัวบี้เนาะอ่าสบายดีนบมือนะแม่นะ
ใส่ใส่สิกนุกได้คือแบบนี้บ่
สบายดีสิเช็ดอะไรอันนี้ สบายดีก็นบมือนบยังอันนี้
ขาจับกล้องขาจับกล้อง
มารยาทบดีอะไรทิ่มรถกล้องนั่น
ติดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เออทิ่มรถชองนั่น โน่นพอต้องมี อ๋อกับผู้คนมาซอยสบายดีเด้อ
บายดีบัดนี้
โดยสบายดีสบายดีพอต้องมีน้ำเนาะใส่เชือกกล้ามเลยอันนี้
กล้ามกล้ามเพิ่นเป็นมัดเป็นมัดอยู่เนาะป้าพี่โธ
โดยโดยโดย โอ้ตุเด่นบริสุทธิ์น้ำยังเฮ็ดเวียกอย่างเดียวตุเด่นนะ เนาะมีแต่ชุมเจ้าไหนว่าลายอยู่ว่าซั่นจมในใจเพิ่นอยากจมก็จมดอกเขาไม่ได้ยินน้ำนะ
จมออกเสียงอะไรได้ยิน
อ่าจมออกเสียงเลยเฮาเมื่อทางไผทางมันเลย
เออ
หมดบ่ตู้
หมด
เออบ้านเฮาไฟเพิ่นเอิ้นหมดหยังตู้หมดคือกัน
หมดงามคือกันนั่นแหละ
เออโอ้มันยังสาดมันยังคือเอาไปอันนี้ สิไปใช้เห็นยังอันนี้
เสา
โอ้โดยบ้าหลักบักใหญ่เนาะ
โดย
ไม่อันนี้พี่น้องเนาะ
เสาพวกนี้รักหัวเนาะ
ยังยังเป็นๆอยู่ได้นี่ยังไม่ได้แม่นว่าไม่ตายเพิ่นเดิน บ่ใช่อันพอน้องมีเพิ่นตัดเอาไม้อันนี้เนาะ
อืม
เออแต่ว่าฟ้าฟ้ากระจาดนะบ่มีติ อยู่บ้านโพนซิมนะ ทางทางออกไปนี่บ่มีขายบ่เนาะ
มีแต่ตลาด
ในตลาดเด้อ
ตลาดละแปด
อื
หลายอยู่
ม
ของใหญ่เลย
แต่พูดแล้วเอาบาทหน้าเขาจังสิมาไปชื่อให้
โดย
อันนี้เอาตัวนี้ไปก่อน
พากระเตะใส่ใส่อันกระบะคันน่ะก็ได้ไปจัก
ใส่ลูกกระบะได้บ่
จังหวะ
มันบ่วิดดิ
บ่วิทย์บ่
แต่ว่าเขาเคยใส่อยู่เนาะรถเสาคึมเนาะ
โดยแต่ว่ารถเสากึมพุ่นบ่มีอันน่ะเด้ บ่มีอันคือรถเจ้าอันสีดำๆทางหลังหั่นน่ะ แต่หลังคา
บ่บ่แลเขาเอากระบะลงได้คำเขาอัน
อืม
ใส่นะเขาเอาฝาท้ายลงแบบนี้ แบบนี้เขาก็พับเขาแบบนี้
โอ้แบบอัน
แต่วันสิสุแต่วันบ่วิดเนาะ
มุ้ย
มันบ่วิดโดย
ยาวเลย
โดยโดย
บ่ยากดอกให้ไอ้ตู้เด่นเพิ่นแบกไปก็ได้
อืม ท่านบ่ <laughs> สาวนี่สาวน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
น้อยแต่เช้าได้นี่
น้อยก็ไม่ แข็งได้ไหม
แต่แข็งแห้งได้นี่
อืม
แข็งแกร่ง
คอมเนาะ
เนี่ยนางงามกระทุนบ่น่ะโอ้พอดีเลยแห่ตุเด่นมันไปยิงกัน
ว่าวงามกระทุน
นก
สิว่ายิ่งหัวเจ้าได้ขันแบบเดียวงามกระทุนทั้งสิใหญ่แท้
เอาแม่นเนาะก็คือเอางามกระทุนเนาะ
มันบ่แม่นโอ้ยบ่ตุคำน่ะยังเจ้าเนาะอันซอนี่ตุคำบ่อยู่แล้วเจ้ามาซอบาดนี่ ตุคำไปใช้หัวจักบ่
แจ็คแลข่อยก็บ่ฮู้
ไปดองไปหาเต้นลำวงพุ่นน่ะนะ
อืมเพิ่นว่าไปดองบ่
แม่นไปหาเต้นลำวงแล้วขอพักเด้อมื้อนึงพุ่นว่ะ
เต้นลำวงบ่ตุ
เต้นลำวงผู้อยู่บ้านห้วยเมาพูน
คือสิเมาแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ขอเมาเพิ่นว่า เป็นหยัง
ไป
เอาไม่จากไพ่ก่อนก่อนนะ
ไปเบิดรถแห่งดีแล้ว
อันโอ้แถวเดียวแถวเดียวแล้วเนาะ
โอ้ย ห่วยเฮามาเกะกะเพิ่นได้นี่
อืมเจ้าครับไปใกล้โพด
โตแต่ว่าไม้ตัวใดมันน้อยมันยาวเฮาก็มัดเอา ลืมว่าเอาพวกนี้เนาะขึ้นก่อนเนาะ
แม่นาทีไม้สำคัญขึ้นก่อน
ไม้สังไฟนี่ขึ้นก่อน
ยันยันมันอันอ่าเด้
มันเฮาเอาตัวนี้เต็งเลยสินะ
จังเอา โอ้
แล้วเฮามัดเอาบ่
แล้วก็หาเสือกมัดควบเข้ากันเลย
แต่ว่าเฮาก็สิคอยขี่ไปแหละเนาะ ตัวเด่นยังบ่ได้ แล้วได้กับหมดนะ หมดกับไห้ หมดกับไห้
มื้อไหนแหละให้
มื้อน่ะไห้มื้อนี้หมดมื้อนี้นะ
มื้อนี้หมด
ท่วงอยู่จนผู้แลจนแล้วผู้แลนี่นะ คันได้ท่วงหยังนะอีหลาจะบอกเด้อ ตะปอกตะปูเด้อตะปูได้ในตีนน่ะ
ยังตัวนี้คือยาวแท้ตัวนี้ กลายมาหลายแท้นี่ ฟาดตัดเอา
เอาผ้าตัดออกก็ได้
ให้มันซ้ำกันเบิดเนาะ
แมน
เพราะว่าเดี๋ยวยันรถยันรางเพิ่นแล้วมาคล้อง
แมนแมนแมนเดี๋ยวมัน เกิดอุบัติเหตุ
มันสิเป็นโทษ
เอาภาพนี่
วานนี่พากันไปดองบ่วานนี่ อืม
ช่วงนี้งานหลายเนาะช่วงนี้เนาะบ่ว่าอภัยเด้
มี
มีแต่ดอง
มีแต่งาน
ไปยังงานดองงานยังเคยงานดอง
งานแต่ง
เออ
งานแต่งงาน
งานแต่งบ่
แม่
ว่าค่อยเป็น พี่น้องฟังไทยคนบ่เข้าใจเด้บางคนเนาะ
โดย
ยังงานดองว่าดองมักไม้ออกตอกบ่ เนาะที่แกบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้องานแต่งเนาะ
มีแต่ดอง บ่มีเงินบ่มีเงินใส่ซอง
อ่าเอาไปให้เบิดโลดบาทเดียวน่ะยังไม่ได้เต็มซ้ำโอ้ย
อันเต็มกับ
โอ้ย
โอ้โหโถโถป้าเราหายจะไหนจะเมาลายโพด
ไม่ยังนี่ เว้าเรื่องหมดเรื่องหยังก็บ่ได้แกล้งไม่กันแน่บาทนี่ ตั้งใจเด้ตั้งใจเห็นแล้วว่าโทษโทษโทษว่ะ เนาะ
มันห่างกันได้เนาะบัดนี้เนาะ
อ่าให้เปลี่ยนเรื่องบาทนี่เห็นว่าว่ามัดว่าหยังบาทนี่
เอาเอาเอาตัวนั้นบ่
เด้ตัวนี้บ่ยังบ่เอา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 ตัวนี้ขึ้นไปเลยแล้วนี่
เอารถไปเฮ็ดอันหัวสวนพอกสวนพัก อืม
บ่พอเนาะ
มีแต่ ชุดเจ้าสิสิได้ ขี่สามล้อชุดเจ้าไป เพราะว่ามันบ่มีบ่อนนั่ง เพราะว่าคำว่าเขาแล้วเวียกเขาก็ออกเมื่อเลยเด้
แม่น
อ่าชุดเจ้าก็ขี่สามล้อกลับเข้ามา
ยากดอกรถจักรคุณก็มีเลย
แมนแมน
ขี่ไปตามหลังก็ได้เนาะโอ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อเนาะแหลมครับ
ไม่ โอ้หลายเนาะ
โอ้โย
เป็นหายเลยสัตว์จ้วกเซเว่นนะ
ขอเด้อขอเด้อแวนแวนรถแล้วแตกเป็นโทษเราได้สมเฮานะ นี่ก็ยืมเรามาได้นี่
แล้วใช้ยืมเทื่อเดียวเทื่อสุดท้าย
พอเอ้ยแม่เอ้ยยืมเด้อรถว่ะไปใช้เราว่ะ โอ้รถเราห่วงได้รถคันนี้ก็ได้เราว่ะ ไปแก้ยังนั่นเราว่ะ แก้ไม่ให้พ่อต้องมีนี่แล้วว่ะ
เป็นว่าได้ปะ
เราเออไปรถแล้วเบิ่งเด้อขับรถนั่นเพิ่นน่ะ อย่าให้รถวิโก้แซงเด้อ <laughs> อ่า สองไอ้น้องไปใช้ไปโรงเรียนบ่นะผู้ใหญ่นะ โอ้ระวังผ้าถือหัวหลานเด้อ อืมตัวใดมันยาวเขาก็ตัดออกนะ
ให้มันสับ
อ่าซ้ำนั่นแหละซ้ำนั่นพอดีได้อยู่ซ้ำนะ แล้วก็ หาถุงยางมัดใส่ ว่าบ่มัดก็ได้เห็นอยู่ดอกเนาะตอนเว้นอยู่
มีแต่อันนี้บ่
มัดก็ดี
น้ำออกอีหลานน้ำออกบ่ไปสอบพ่อไว้ บัดบัดข่อยถ่ายคลิปคือบ่อยากให้ข่อยถ่ายอันนี้ เออบัดแล้วบัดไปสอบพ่อ
ได้แหละสมัย
เอาขึ้นก็ได้ตัวสั่นนะได้ใช้งานได้หัน บัดไปพุ่น หรือว่าจะไปซอกตัดเอาอยู่ป่าพ้นชิมพุ่นบ่
หลักเอาอยู่พุ่นเนาะ
บ่รักแล้วคอเอาแล้วบ่
เออก็เราไปหาหลักเอาแถวพุ่น
คำว่ารักนี่น้อยหนึงก็บ่งามแล้วเนาะ
คันเพิ่นจับได้นี่เป็นอะไรคันเพิ่นจับได้
บ่คือมันบ่งามนี่แหละ
ไปแล้วเนาะ
เอาไปอยู่พุ่นใหม่เฮาก็แฮงสร้างแต่ความดีแล้วบ่
แล้วก็หยอกสิเนาะ
บ่จะว่าแท้กี่ดีนะ จำเจ้านะเจ้าว่าแท้กี่ดี บางแน่เฮ็ดสิชวนให้พ่อต้องมีไปลักเอาไม้อยู่ป่าพุ่นน่ะ โอ้
ไปปล้นธนาคาร
พอดีแล้วพอบ้านเพิ่นสิเพิ่นสิบ่ได้พากันให้อยู่เบิดแก้งอีแล้วเบิดแก้งปานชุกอีแล้วอ่ะหากไปอยู่ไปลักไม้เพราะว่า เบิดแก้งว่าตู้ซิดพร้อมเพราะว่าโย่
ตู้ซิดน้ำผ้าสิเนาะ
บ่ได้เรื่องได้แบบน่ะ อ่า ไม่แห้งอันนี้เนาะฮาวตัวนี้ เบิดอยู่ ยังเบิดอยู่ดอกเนาะ อืม พี่คือบ่ให้เพิ่นมานอนตัวนี้ ตัวนั้นมันสิถือ เพิ่น อ่า ไปได้ตัวเด่นเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ตู้เอ้ย
เอ็มร้อยสักขวดเนาะบัดแล้วนี่เนาะ เอาแพ็คหนึ่งไปเลยก็ได้นะ
ข่อยก็อยากเลย
อืม เจ้าก็อยากบ่
อยาก
แม่ยังสกี้นี่ยัง
เมื่อยค่อยเมื่อยจับกล้องให้ตู้เด่นเด่น
กี้นี่ยังชวนไปลักไม้อยู่บัดนี้มาอยากเอ็มร้อยน้ำเลย มีแต่ขวดเป่าแล้วสิให้แบบนี้ <laughs> เนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ยังถามน้องตัวบี้ก่อนแม่ออกแต่ห้องหมอเลยบ่
แม่นออกแล้วออกได้สองมื้อ
อื มเพิ่นย่างได้หรือบ่
แม่น
เดี๋ยวว่ามื้อใดเฮาว่างสิพา
ก็แข็งแรง
เอฟ ซี ไปเยี่ยม
โดย
อ่า เอฟ ซี นี่แหละสิพาเพิ่นไปถ่ายไปเยี่ยมเบิ่งเนาะ
โดยโดย
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องตัวบี้กะ ไปนอนห้องหมอพี่น้องเอ้ยเจ็บเป็นเป็นแหละหลีกเลี่ยงบ่ได้
ตัด ตัดเนาะ
อืม
ไปเฮ็ด
นี่ตัวนี้เห็ดเฮาเฮาหัวนี่
หาวมัน หาว อืม คันสิไปเฮ็ดหาวมันนี่
แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไม่ลำเดียวนี่อ้อมหัวบ่ควายพี่น้องพี่น้องเอ้ยไผบ่พร้อมนี่แปลงบ้านบ่เฮืองพุ่นว่านี่แหละ ต้องมีหลายๆแบบนี้จังเฮ็ดเป็นหัวเป็นห้าวได้ ฮึบ
เบิดบ่บัด
หมุดครบข่อยบ่แล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกับมดนี่ มาหยังตุเรนกับมดนี่บ่ อ่าเบิ่งดูไห้ได้มีบ่ไห้
บ่เห็น
เอ
เอาให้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 
อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งถึกหัวกันเด้อ ฮึบโอ้ โอ้
โอ้ถือว่าตัวเองถือว่าตัวเอง
ว่ามันขึ้นเท่านั้นมัน
เออถึกแล้วตัวห่าวเอาไว้ด้านนี้เนาะไว้เจนี่ แต่พยาย
ตุ้นไผ่น่ะตุ้นไผ่น่ะ เอาแม่ตัวนี้
พยายามซัดซัดเข้าไปมันสุดเลยเด้อตู้เด้อ
เอาไว้กินกับพร้อมอ่ะ
สุดแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเวลาขับรถแล้วมันจังบ่ไหลคืน
เอาเบิดเนาะ
ยังได้ผู้
ยังยังบอกโอ้คือได้ว่าเบิดเลย
ผู้แล้วกองเข่ง แม่น
โอ้ไม่อันนี้เพิ่นมากแล้วแม่นหัวนี่ไปจักอันนี้แม่นบ่แม่
ไปอันเขาเจ้าเจ้าของเขาเจ้า นี้เนี่ยเขาเจ้าให้มาเอา
โอ้
ยังตู้ยาวโพดบ่นะ
มัน
เจ้าให้มาเอาไปเลย
คำมันยาวกะฮักออกคำมันยาวกะคำมันยาวเกิน
เอาปลายมาไว้ที่ตู้
โอ้ยังลายผมเอา
ฮะ
ปลายมาไว้ที่
มันเอาตัวนักอยู่หลังบ่สะหามันก็ง้อแหละ เจ้า
ต้องหักออกเด้
เจ้าขึ้นอะไรตู้เลยนี่
ระวังมันหักนี่ระวังมันหักมัน
ฮะ
เอาเขาหักออกอยู่
ถึกรถเพิ่นหักออกรถ ตัวเอาออกรถบ่ มันหักออกก็ได้
เนาะ
นับ
มันนักเพราะว่าไว้หลังมันก็โยดแหละ
มันหยดมาตู้
โอ้ย
เจ้าอย่าเว้าลายข่อยฮ้อนเดี๋ยวนี้นะ
เออ
คันได้เอ็มร้อยจะขวดมันก็มีแห้ง
เออจะน้อยก่อนจะน้อยก่อน
มันมันมันสิบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่คันว่าได้เอ็มร้อยนี่
บัตรผู้แรกบัตรบัตรออกไปจังแวซื้อไปยินอยู่พ้นชิมพุ่นแหละรถเอา
น้ำเย็นๆเนาะ ข่อยก็เว้าหลายแต่ก็คอแห้งเลยบัด
ฮะ
<laughs> เว้าหลายแต่คอแห้งเสียงบ่มีเลยนี่
เว้าแล้วก็คันเฮาอัน
คันว่าเฮาหมดครบนำบ่
บ่อัน คันว่าเฮาจ้างหรือว่ารถรถหนึ่งนี่เนาะมันก็นั่นเนาะตู้เนาะ
เฮ็ดเวียกน้ำตู้เฮ็ดเวียกน้ำอ่า
เจ้าอย่าหยุดเจ้าอย่าหยุดเจ้าเอาไปนำจ้างไปนำ
พันหนึ่งเนาะตู้ บ่คุ้มเนาะ
แม่น
นี่คุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่า
อ่า
คนกับเฮาคนเอาลงกับเฮาเอาลงได้
อื ม
ช่วยกันเด้
มีค่าซ้ำกัน
มีค่าสำคัญ
หักเงินเสียหลายกว่า
เสียหลายกว่า
เลยเลือกเอาตัวนี้
เรื่องตัวนี้
เออ พันหนึ่งกับพอต้องมีคนคือเก่า
ก็ต้องมีคนที่เก่า
ทำพันหนึ่งแบบบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยใครจะได้น้อย
แม่น
แต่บ่ว่าเพิ่นเพิ่นกะเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเฮาจ้างได้ก็ได้จ้างบ่ได้ก็บ่บ่เป็นหยัง
เพิ่นมีแต่หน้าที่แก่อย่างเดียวบ่
แม น ว่าเฮากะปกติเพิ่นแหละของมือนี่เนาะมีหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย
อ๋อ แต่ค่าแห้งแห้งจะ
ตู้เด่นมักตั้งมักประท้วงมักเว้าเลยเนาะ โอ้แก่ลายเท่าอันนี้
คันเป็นข่อยนี่ข่อยแก่มาบัดเดียวเบิดเดตุสิ
ฮะ
คันเป็นข่อย
แก่ยัง
แก่มามาบัดเดียวเบิดข่อยเห็นนะ
ตั้งขี่โม่ตั้งขี่ตัวอะไรเนาะ
<laughs> ข่อยคาจับกล้องเลยซื้อข่อยคาจับกล้องสั้นเลยบาดเดียวข่อย
มารยาทก็บ่ดีสบายดีก็บ่สบายดีว่าเอาแต่ปาก
<laughs>
ทิ่มโลดโทรศัพท์นะว่าอยู่
ถิ่มเลยบ่ถิ่มเลยว่าตัวเด่น
ได้
<laughs>
<laughs>
ตุ่มคำบ่มากอะมีเจ้าและช่อข่อยบัดนี้น้องตัววีเอ้ย
อ้ายอ้ายอันทุกคำยอดนี่ฮู้ได้เพิ่นฮู้
ตัวเด่นนี่
ข่อยเรื่องเพิ่นไปทางใหม่
ตัวเด่นใส่ความสูงแบบเป็นประโยชน์อะไรเพื่อนเฮาเนาะ
เออ เอาไว้ทางข้างมาดูมันยังมันจะบ่ได้ยุ่งไปเด้
อันคนแรกก็ล้างมือล้างหยังก่อนเด้อตัวเด่นเด้อ ล้างมือล้างแข้งล้างขาก่อน
บ่เป็นหยังก็ได้ ขึ้นเซ็ตใส่รถเลยก็ได้
บ่ได้แล้วเดี๋ยว
เจ้าน้อยอีพ่อว่ามันยังเอารถมามือเดียวก็ คือมีกินมีหยังอันนี้ว่ะ
มีแต่ห้อย
อ่า
อยู่ห้องครับนี่ว่ะไม่ได้เลย
อ้าว
เอาเรียบร้อยบาทนี่
ใช้เวลา
โอ้ยห้ามบ่มัดก็ได้คันซ้ำนี่ คอยขี่ไป
ค่อยค่อยเอาเนาะ
แม่นคอย
คันมัดก็จักสิมัดอะไร
บ่บ่มัดก็ได้ที่แรกว่าสิมัดแบบอย่ามันยาวเกินนะ
บ่ปะเตรียมเครื่องปะสลิงเนาะ อืม
ดุมันเนาะพอน้องมีเนาะ
โดย
ว่าเขาบอกเทื่อเดียวนึงครับเราเตรียมแต่ว่านี่พูดแหละแต่ว่าต่างคนต่างมีเวียกเมื่อวานนี่ค่ะ
แม่น
เมื่อวานนี่ค่ะพอน้องมีเพิ่นกับพากันไปดอง อยู่ตรงไหนเนาะ
ข่อยบ่ฮู้จำได้ว่าอันซุเจ้ามาคนให้เพิ่น
ใช่
แล้วแล้วว่าบัด
มาคนใหม่
มือนี่นะ
แล้วบ่
แม่นข่อยบ่ฮู้ซ้ำ
ยังบ่ยังเดินบ่
อืม ตัวใดตัวใดที่มันบ่เข้ากับสูตรเข้าเด้อตัวเด้อ อ่า
ว้าเกือบเต็มรถเนาะ ให้แต่มีอันรถพอทุชิตเพิ่นสั่นแหละ
แมนโอ้ก่อนสิก่อนสิรีโวกัน
ได้เสียเงินอีกแล้วนี่
ขี่คันนี้แล้วก่อน
ลุยก่อนบ่
คันนี้แล้วพาหา บ่ได้ประมาทได้นี่
อืม
อืม
มูลแล้วนี่เนาะ
โอ้ ก่อนเด้อเช็คก่อนเด้อ อ่า ได้อยู่ดอกเนาะ
จะมาลองขึ้นไปนั่งลองเบิ่งบ่
ได้อยู่สำนี่ หมดบ่อนะ
ที่อยู่ ดินเลยพี่น้อง
เบิดบัดนี้เนาะ อ่า เรียบร้อยบัดนี้โดย
ได้สไตล์เรียบร้อย
ไปเจอกันที่พุ่นเด้อ
โดยแล้วอยู่
ไปเดี๋ยวนี้เราเด้อ
สามัคคีแล้วไว้
โดยโดยโดยเดี๋ยวสิซื้อเรียบร้อยสิซื้อกินอยู่พุ่นเด้อ
ซื้อน้ำเย็นๆเนาะ
โดยโดยโดยเอา
โดยโดย
ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นในบ้านนี้เนาะ อ่าตัดตัดภาพ ตัดภาพไปอีกเทื่อนึงกับไปเจอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาทุกคน ตัดภาพมากะ มาฮอดดินและบ้านนี้เนาะ พี่น้องเนาะ โอ้กอกน้ำน้องมีกระทางโพ อ่า อ่าพี่น้องเลยเนาะ มาฮอดมาถึงเลย เฮ้ โอเคพี่น้องเนาะ เพิ่นกะสิได้พากันกินเต็มโลกเต็มร้อยเนาะซื้อให้เพิ่นกินกินนี่ แล้วก็สิพากันเอาลงแล้วบัดนี้ อ่าสิพากันเอาลง เนาะ
คนละเรื่องเลยกับอยู่ในรถกินนี่
อ่าแดดแดดแห้งขนาดเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ น้องมี ครอบครัวเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแดดแน่เดี๋ยวสิพากัน คนลงเลยกับเมื่อพักผ่อนก่อนพี่น้องเลย อ่าฝากเป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวก็สิ ให้เพิ่นปลุกตู้ปลุกหยัง เนาะ สิปลุกอยู่อัน อาดินของน้องตูบี้นี่ก่อนก็ได้ปลุกทางพี่ก่อนก็ได้ เอาลงนี่กันปลุกทางพี่ก็ได้เนาะ เอาลงอยู่ทางพี่ก็ได้เด้อ
แต่พุทธไหนก็ได้
อันนี้อันนี้ก็แม่นดินเฮาเด้อนี่เด้อ
โดยโดย
สองอันสองล็อกมันก็แม่นแน่นะ นี่แม่นเลยนี่ นี่ของน้องอ่านี่น้องตูบี้ของตุค้ำทางน่ะ ติดกับเจ้าน่ะแม่นนั่นตุเด่น อ่าของข่อยอยู่พุ่นทางหลังพุ่น ภาคพุ่น เจ้าอยากปลุกอยู่นี่ก็ได้ อ่ามือเจ้ามือเรือมือเจ้าสิปลุกแต่เขาจึงโทรหากันโทรบอกเด้อ โดย อ่าพี่น้องเนาะสิประมาณนี้แต่พี่น้องเอ้ย ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของ น้องมี เนาะและกับทีมงานปันสุขอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเบิ่งบ่คำโฆษณาฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่าปันความสุขต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ